สวัสดีครับ พบกับผมช่างอั้นนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูเคสอาการชาร์ปติดนะครับ คือถ้าใครไม่อยากเจอกับปัญหาหรืออาการชาร์ปติดเนี่ยนะครับ คลิปนี้ไม่ควรพลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับ รถไถไทซัน ยู เอ็ม สามศูนย์สี่ สามสิบแรงสองเพลานะครับ คันนี้เบื้องต้นลูกค้าแจ้งเข้ามาว่าในขณะที่กำลังใช้งานรถอยู่เนี่ย อยู่ดีๆเกิดเสียงดังขึ้นบริเวณเครื่องนะครับ แล้วก็ สักพักก็ดับไป พอดับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดอีกเลย ทีนี้ทางทีมงานก็ได้ไปรื้อเครื่องมาตรวจสอบนะครับ เบื้องต้นก็พบว่า เกิดอาการชาร์ปติดนะครับ ที่สูบหนึ่งบริเวณ ข้อก้านนะครับ แล้วก็ตัวก้านเนี่ยที่สูบหนึ่งเช่นกันก็ เกิดการ หลวมหลังนะครับ แล้วก็หมุนหลังก้านนะครับทำให้ก้าน สึกลายเป็นเส้นๆเลยนะครับ แล้วก็ก้านนี้คดด้วยนะครับ ที่สูบหนึ่ง แล้วก็อ่าเดี๋ยวดูชาร์ปนะครับ ชาร์ปเลยนะครับ ยืด บิดจนผิดรูปเลยนะครับ ที่สูบหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ตรวจพบคือฝาสูบนะครับ เกิดการแตกร้าวนะครับ ข้ามระหว่าง ไอ ดี ไอเสีย ที่สูบหนึ่งเช่นกันนะครับ เท่าที่วิเคราะห์นะครับ เบื้องต้นเนี่ย คาดว่าลูกค้าเนี่ย จะไม่ค่อยได้ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เลย เลยทำให้เครื่องภายในเครื่องยนต์เนี่ย เกิดสิ่งสกปรกคราบเขม่าต่างๆเนี่ย ขึ้นนะครับ แล้วก็มาอุดตันอยู่บริเวณ ไส้กรองน้ำมันเครื่องหรือตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ที่อยู่ ก้นอ่างนะครับ พอเกิดการอุดตันขึ้นอย่างเงี้ยครับ ดูดิ มันมันจะทำให้น้ำมันไม่สามารถ ไปหล่อเลี้ยงที่บริเวณข้อได้นะครับ ซึ่งซึ่งเคสเนี้ย สกปรกค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นที่มาที่ทำให้เกิดอาการชาร์ปติด คือ คือจริงๆอาการเนี้ย จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าถ้าเราถ่ายน้ำมันหมั่นถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่อง ตามรอบตามอายุการใช้งานหรือว่าตามระยะเวลาในการใช้งานนะครับ คือถ้าเราไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว แล้วปล่อยให้มันสกปรกแบบเนี้ย แล้วพอเวลามันเกิดการเสียหายภายในเครื่องยนต์ขึ้นมาเนี่ย อย่างอย่างเคสเนี้ยคันเนี้ย เราจะเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าข้อเนี้ยเจียไม่ได้นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมวัดดูเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเจียไม่ได้ด้วย เพราะหายไปหนึ่งมิลเลยนะครับหนึ่งมิลเนี่ยยังไม่ได้เจียยังไม่ได้ขัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องเปลี่ยนข้อก็ มันจะเป็นค่าใช้จ่ายในการซ่อมที่เราไม่ควรจะเสียครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเคสไททันสามศูนย์สี่อาการชาร์ปติด โอเคครับ สวัสดีครับ